สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับ เราจะรุ้งกินน้ำเรากำลังออกไปด้านนอกนะครับ รุ้งกินน้ำ
ดูสวยเนาะเปอร์ดูดิ
โอ้โห
สวยไหม มายืนนี่
ไหนเดี๋ยวใส่รองเท้าก่อน
อ่ะยืนในร่มอ่ะเห็นไหม
โอเคนะครับ ทุกคนตอนนี้นะครับ เราขึ้นมาชั้นสองของ บ้านป้าผมแล้วนะครับ นี่นะครับ เออตรงนี้เปิดได้ไหมเนี่ย ต้องเปิดก่อนมั้ง น่าจะนะครับ ว้าว เฮ้ยมันลื่นเหมือนกันนะเนี่ยทุกคน เฮ้ย เฮ้ยทุกคน เฮ้ยมันลื่นเหมือนกันนะดูดิ โอ้ยทน แค่ครับพอได้อยู่วุ้ย เฮ้ยทุกคน ดูดิ โอ้โห สวยมากครับ โอ้โห ดูดิ นี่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  รุ้งกินน้ำครับ ว้าว ยาวไปถึงนู่นเลย เนี่ยนะครับ เออเออเออชี้ได้ใช่ไหมโอเคไม่นิ้วกดไม่เป็นไรครับ หลอกเด็กไม่เป็นไรนะ นี่นะครับ วันนี้ก็บรรยากาศฝนตกอยู่นะ โอ้โห เกือบลื่นนะครับ โอ้โอ้ น่ารุ้งกินน้ำสวยเนาะ ดูดิ ครับรุ้งกินน้ำเลย โอเค นี่ครับทุกคนยาวไปถึงเกาะกลางน้ำเลยนะ น่าจะนะครับ รุ้งกินน้ำ เนี่ยครับ โอ้โห เห็นสีสีนั่นไหม